สวัสดีค่ะ นานาพาเพลินวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำปลาหมึกผัดกะเพรากันนะคะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ ปลาหมึกกล้วย 1 ตัว ขนาด 250 กรัม ใบกะเพรา 2 ต้น กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนู 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ขั้นตอนในการทำนะคะ ใบกะเพราล้างน้ำให้สะอาด แช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ พริกชี้ฟ้า พริกขี้หนูตำรวมกันเลยค่ะ ปลาหมึกล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ลอกหนังออกให้หมดเลยค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำ นำมาล้างน้ำอีกครั้งหนึ่ง โดยโรยเกลือป่นลงไปบนปลาหมึก แล้วก็น้ำส้มสายชู ขยำขยำให้ความเมือกของปลาหมึกนะคะ ออกให้หมดค่ะ จากนั้นก็ล้างน้ำอีกประมาณ 2 ครั้ง ช่วยลดความคาวของปลาหมึกได้ค่ะ ปลาหมึกล้างน้ำสะอาดดีแล้วให้นำมาลวกในน้ำร้อนนะคะ ให้ปลาหมึกสุกประมาณ 50% นะคะ ตักขึ้นค่ะ นำปลาหมึกมาล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้ปลาหมึกคลายความร้อนออกมาให้หมดค่ะ จากนั้นก็เทน้ำทิ้งค่ะ ปลาหมึกใส่กระชอนพักไว้ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียมสับ พริกที่ตำไว้แล้ว ผัดรวมกันเลยค่ะ ผัดให้พริกส่งกลิ่นหอม จากนั้นก็นำปลาหมึกลงไปผัดด้วยกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาลทราย ในที่นี้เราได้เอาเครื่องปรุงทั้งหมดใส่ไว้ในถ้วยเดียวกันนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เวลาจะปรุงก็เทจากถ้วยลงไปทีเดียวเลยค่ะ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อช่วยให้เครื่องปรุงไม่ติดกระทะค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอใบกะเพราเริ่มสุกเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ เรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติที่ได้เป็นยังไงบ้าง รสชาติที่ได้จะกลมกล่อมค่ะ ปลาหมึกไม่คาวนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวด้วย เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะว่ารสชาติที่ได้เป็นยังไงบ้าง ถูกปากเพื่อนๆหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ